การเป็น Content Creator เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วเราได้มา influence ใครมาถึงจุดนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าดีใจที่ได้เป็นคนที่กำลังถ่ายทอด visual ที่ดีเนี่ยมันจะต้องมีสคริปต์ที่ดีด้วยเอาสคริปต์ของผมมากางให้ดูเลยว่าผมใช้วิธีการเขียนสคริปต์ยังไงผมว่าทุกคนจะได้เอาเทคนิคต่างๆ ที่ผมใช้ในคลิปของผมเองเนี่ยไปใช้ด้วยเหมือนกัน
เห็นรายชื่อผู้สอนแต่ละคนแล้ว เรียกได้ว่าแบบคัดแต่คนเจ๋งๆ มีทั้งแบบ know how แล้วก็ประสบการณ์ตรงนะคะ วันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าจะเอา lesson learn ที่เราเองเนี่ยเคยได้ผ่านในฐานะ creator คนหนึ่ง หวังว่าสิ่งที่เฟื่องได้ experience มาจะเป็นสิ่งที่ทำให้ creator ที่อาจจะกำลังอยากจะ scale เข้ามาถามตัวเองมากขึ้นว่า เอ๊ะ เราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรความสำเร็จของเราคืออะไรค่ะ
วันนี้ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับศิลปะแห่งการตัดทอนครับ เราจะแบ่งเป็น สาม part หลักๆครับ ก็คือ part ของการตัดทอนดีไซน์ การตัดทอน process แล้วก็ part ของการตัดทอน mindset เมื่อไหร่ที่เราตัดทอนครบทั้ง สาม part แล้วเนี่ย งานเราก็จะมีประสิทธิภาพ ตัวเราเองก็จะทำงานแบบมีความสุข ผู้ติดตามก็จะ happy ครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็จะรักเรา
จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการใช้อุปกรณ์ว่าใช้แบบไหนใช้ให้ถูกต้อง เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นพื้นฐานที่เราจะต้องใช้งานไปตลอด มันจะเหมือนกับใส่รองเท้าวิ่งอ่ะถ้าเราเลือกรองเท้าวิ่งได้ดี วิ่งถูกวิธีมันจะวิ่งได้ไกล
ทำไมถึงไม่ควรพลาดแคมป์นี้ เพราะว่าผมเองก็ยังอยากมาเลย ผมรู้สึกว่าถ้าอยู่จนจบครบห้า week ผมน่าจะ up skill level ผมไปอีกขั้นหนึ่งเลย
ถ้าเราจะ keep going หรือไปต่อ เราอาจจะต้องหาไฟดวงเล็ก ๆ ที่ทำให้เราสามารถยืนระยะแล้วก็ไปต่อได้
อยากให้ทุกๆคนเนี่ยอย่าเพิ่งมองที่ตัวเลขเป็นหลัก อยากจะให้ทุกคนเนี่ย enjoy กับกระบวนการการทำงานของตัวเอง เดี๋ยวผลลัพธ์ที่ดีมันตามมาเองครับผม
สิ่งที่เราเห็นครีเอเตอร์พูดบน YouTube ไม่ว่าเขาจะมาบอกเบื้องลงเบื้องหลังอะไรก็ตามแต่ มันจะไม่เหมือนกับเรามานั่งแบบนี้ แต่พอมาแบบเนี้ยเราได้เห็นความหลากหลาย เพราะว่าครีเอเตอร์แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีเทคนิคการใช้แตกต่างกัน เราไม่ต้องไปนั่งลองผิดลองถูก หรือว่ารอเขาทำคอนเทนต์